พุดดิ้งคาราเมล ขนมปังนมสด ใครๆก็ทำได้ค่ะ น้ำตาลทราย หก ช้อนโต๊ะ น้ำเปล่า สอง ช้อนโต๊ะ รอให้น้ำซึมเข้ากับน้ำตาล เราไม่ต้องคนนะคะตอนนี้ เมื่อน้ำซึมกับน้ำตาลแล้ว เราก็จะพลิกกระทะของเราไปมาแบบนี้นะคะ อ่า เราจะให้เดือดจนน้ำตาลของเราเป็นสีเหลืองอ่อนนะคะ เมื่อน้ำตาลของเราเริ่มเป็นสีเหลืองอ่อน เราก็จะเทใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้นะคะ ต้องรีบเทนะคะ ไม่งั้นน้ำตาลมันจะแข็งเกาะตัว มาทำส่วนของพุดดิ้งต่อนะคะ เราจะใช้แป้งขนมปังห้าแผ่นค่ะ จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ เมื่อหั่นเสร็จแล้วเราก็นำมาใส่ในเครื่องปั่นของเรานะคะ เราจะใช้ไข่ไก่เบอร์หนึ่งสี่ฟองนะคะ ตามด้วยนมจืด สองร้อย มิลลิลิตร กลิ่นวานิลาหนึ่งฝา เกลือหนึ่งช้อนชา นมข้นหวานหกช้อนโต๊ะ จากนั้นเราก็จะปั่นส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ เราจะใช้เวลาปั่นประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะ จากนั้นเราก็จะกรองใส่บนคาราเมลที่เราทำตั้งไว้นะคะ อันนี้ใครจะกรองหรือไม่กรองก็ได้นะคะ ถ้าเรากรองเนื้อของพุดดิ้งของเราจะเนื้อละเอียดนุ่ม จากนั้นนำมานึ่งที่ไฟปานกลาง ใช้เวลานึ่งประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีค่ะ ครบเวลานำขนมออกมาพักแป๊บหนึ่งนะคะ ให้เย็น เมื่อขนมของเราเย็นตัวลงแล้ว เราก็เอามีดมาแซะข้างๆนะคะ แล้วตัดเป็นชิ้นพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ ขนมของเราหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ เนื้อละเอียดนุ่มมากเลยค่ะ